ฉูหนุ่ยซิน สาวบริสุทธิ์บนคานทอง ฉูหนุ่ยซิน สาวบริสุทธิ์บนคานทอง 女儿，妈，我走过的那条路上，总有几个男子呆呆地盯着我。ลูกสาวว่า แม่คะ บนถนนที่ลูกเดิน มีผู้ชายอยู่สองสามคน จ้องมาที่ลูกอย่างเฉยเมย 女儿，妈，我走过的那条路上，总有几个男子呆呆地盯着我。ลูกสาวว่า แม่คะ บนถนนที่ลูกเดิน มีผู้ชายอยู่สองสามคน จ้องมาที่ลูกอย่างเฉยเมย 母亲，那么为何不换另一条路呢？แม่ตอบว่า แล้วทำไมลูกถึงไม่เปลี่ยนไปเดินเส้นทางสายอื่นล่ะ 母亲，那么为何不换另一条路呢？แม่ตอบว่า แล้วทำไมลูกถึงไม่เปลี่ยนไปเดินเส้นทางสายอื่นล่ะ 女儿换一条路就没有人了。ลูกสาวว่า ถ้าเปลี่ยนไปเดินทางสายอื่น ก็ไม่มีคนมามองเลย 女儿换一条路就没有人了ลูกสาวว่า ถ้าเปลี่ยนไปเดินทางสายอื่น ก็ไม่มีคนมามองเลย ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ